โอ้ยฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องความ สำรวมใจมันทีเด้อนางเด้อ อันนี้ส่วนสามีดัวลายบินพันพายมาพร้อมกับพำกัน น้องนางนั้นอยู่บ้านเป็นบ่เป็นห่วงพี่บ่นอนางเอ๋ย พี่นี่แสนอกละทม ในเนื้อ ย่านแต่ไตจุ่มน้ำเมื่อนวังแม่น้ำใหญ่นางเอ๋ยย่านแต่ไตจุ่มน้ำเททองทานทั้ง โอเดนางเอ๋ย พี่สีทน คิดฮอดเด คิดฮอดเด คิดฮอดลา มโนลา อยู่ใส่นอ อยู่ใส่นอ นางเอ๋ยอยู่ใส่นอ พี่มาหอนแล้วดินางหลา คิดฮอดเด้คิดฮอดน้อง นางหลาคิวกองตาหวานนางเอ๋ย แม่นโนลาบ่นอทางขุนนอ นางเอ๋ยพี่มาหอดแล้ว พี่มาคล้องคอยถ่าอยู่ศาลาท้องริมฟัง หาเจ้าไปทางคุณ คิดถึงอายแน่บ่น้อง โอ้ย โอ้ย น้อม โตผมนี่มีน้ำวาสีทน ได้ดนดันผายเขามาหาแล้วนางมโนล่าอยู่ข้างบ้านเป็นจังใดน้อยเห็นว่าพี่น้องเห็นบ่น้อ โนล่าผู้ขาอยู่ทั้งไตมีบ่น้อ ได้ยินเสียงฟ้อนดินน้ำทั้งพุ่น แม่นบ่น้อโนล่าทั้งพุ่นน้อ เห็นทางพุ่นโอ้ย สิได้นำไปหาโนล่าก่อน
โอ้ย ละฝ่าเอ๋ย ฝ่าห้องคอยทั้งดอนแดง ละฝ่าห้องแห้งทั้งขอนแก่น ขันฝ่าห้องตึงพุ่นตึงพี่ อีนางลาขึ้นหอดสู้ ยำสิเขา แม่ละบอนนอน แม่ละบอนนอน นอ นี่ละพ่อเอ้ยพ่อได้ตัดตั้งใจลาอ่อนทั้งหกว่าให้ลงวังสาแม่นนาที่แสนเท้าอันนี้ห้าสีขามโนลาสิลงทาก่อนแล้วที่ไปตากตุ้มน้ำมาถวยไทยเจ้าพ่อเมืองพ่อว่านางคันลามโนลาพ่อได้สั่งพ่อเอ๋ยพ่อได้ตัดสั่งแล้วหกหน่อยสิล้วนไป เมื่ออื่นเศร้าพ่อสิสู้ควันให้ลาอ่อนมโนลา สิบายสีสู้ขวัญแก่มโนลาน้อย พ่อสิเอาลูกสาวลามโนลา พ่อสิเอาลูกสาวลามโนลาลูกสาวพ่อย่อนุชขนาดน้อย เอาไปเขา แม่ละนางโฮง แม่ละนางโฮง นอ อันนี้พอได้ตัดสั่งใส่พวกไพเสนาลาทางหกนั่งพากันเฝ้าฟังพ่อมาหอดนะทาน้ำลงเล่น แล้วชักเศร้า เอามือนี้นะเฮามาตักเอาน้ำกลับไปให้มโนราส่งโสดไปหกนั่งลาพากันมาหอดทาน้ำลงเล่นแล้วจังเมื่อเฮามาตีกองน้ำในหน้าที่ให้มันมวนตะเว้นตกคำคอยจังผ้าน้องกาวขึ้นเนาะล่ะเนาะ
ดีละเอื้อย เอื้อยสิรำซะก่อน เอื้อยสิตีกลองน้ำ หรือเอื้อยสิเฮ็ดจั่งใดก็ตามซ่าง หรือเอื้อยสิห้อยดอกไม้บ่ซะก่อน
เอาเอ่ยว่าตีกองน้ำละลามันจังมวน จังว่าเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างสิลันดอน ขาวพรพร อยู่ในตา ห่วงอีนางแน่เด้อ อายห่วงอีนาง แน่เด้อ อาย โอ้ยเด้ไทยก็จังว่าตีกองน้ำตีกองน้ำทั้งลอยทั้งลองผู้ลอยปองเล่นผู้ดังต่ำเหียน้ำฟาดปงน้ำฟาดปงลงมาส่งมาพัดน้ำฟาดปงลงมาส่งมาพัดสลัดผู้แขนละนุ่ยนายลองลอยอยู่ในน้ำลองลอยอยู่ในน้ำในน้ำผู้ในน้ำ โอ้ยเด้ไทยกับจังว่าพ่อผู้เข้าแล้วพ่อเข้าแล้วเดินไปดงดงให้สิเมื่อตรงน้องพ่อมุมวังองยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงน้องพวงเวทียามีเมียมาทุกหมดก่อนนี้นั่งเด้ออายสายตาจ้องมองมาพี่แน่สายตาจ้องมองมาพี่แน่เป็นนางแห่แห่เดียวจ้องเบิ่งลำตกกากำละสมแกงไว้แขนตาน้องตอนเล่นตองเป็นก็เลยมอยต้องเป็นก็เลยมอยเลยมอยก็เลยมอย เอาบัดนี้เข้ามาเล่นบักล่ำสารวันกันเนาะหลานเนาะให้น้องหลานเราเป็นคนล่ำเอาล่ำมวนๆเด้อ
โอ้ย นอ โอ้ยนอ สู่พี่สวยเลิงเลิงคอยนี่เอ้ยนอ สะพายยายืนง้อยสันเอ้ยเคยไทยเมือง เอ้ยนอ บ่หมายยามมาเห็นหน้าผู้ดาละคนหล่อขอคำเอ่ย ใจประสงค์อยากพอเห็นหน้าไอ้กะจังมา เด้อ สู่พี่สวยเลิงเลิงคอยนี่เอ่ยนอ เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแน่ผู้เตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงแน่สารวันเฮาเอ้ย ลงแน่สารวันเฮาเอ้ยยิ้มหน่อยสารวันยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยสารวันยิ้มหน่อยเอาลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วฟังน้องสิว่าก่อนเท่านั้นแล้ว สู้พี่สวยเลิงเลิงคอยนี่เอ้ยน้อง โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ เขียวใบมอนคอยนี่เอ้ย สู่พี่สารวันเอ้ยสะพายา อีงอยอีสาน เอ้ยน้อง